วันนี้เราก็จะมากินตามสีของประจำวันนะครับ โดยวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ สีประจำของวันอาทิตย์ก็คือ สีแดง เอาข้าวมันไก่ เอาข้าวที่มีสีแดง ไก่ที่มีสีแดง แตงกวาที่มีสีแดง เลือดที่มีสีแดง
คุยกับแฟน
อ้าวใครเอากล้องมาตั้งไว้วะ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมฟุกเกงใน Man นะครับ วันนี้เราก็จะมากินตามสีของประจำวันนะครับ โดยวันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ สีประจำของวันอาทิตย์ก็คือ สีแดง เพื่อให้คลิปดูสนุกมากขึ้นนะครับ ผมจะ เพื่อให้คลิปดูสนุกขึ้นนะครับ โดยผมจะทำทุกอย่างให้เป็นสีแดงหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเสื้อจะเป็นสีแดง กินอาหาร กินน้ำกินขี้ กินรถ กินบ้าน ก็เป็นสีแดงสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าผมทำ challenge สำเร็จ ผมก็จะได้ สำเร็จ mission แต่ถ้าผมแพ้ ผมก็ต้องกินน้ำมะเขือเทศดอยคำนะครับ ไปแล้วไปอาบน้ำดีกว่า จุ๊บจุ๊บ จุ๊บทีหนึ่งดิ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มวยปะล่ะแค่นั้นแหละบอกมวยเปล่า
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำแดงแล้วนะ ปึ๊บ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  สดชื่น
กูบอกอยู่ว่าไม่ไหว ติดรูพอดีเลย
โอ้วันนี้เขากินโค้กกันว่ะผมไม่ได้กินเลย
ลองดูดิว่ามันมีระบบไฟฟ้าป่ะแบบตอนกระแทกอะ
เอาแผ่นไว้นะโอ้ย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 อาร์ม โอ้เสียงคนมันอ๋อฟินอาร์มโอ้โอ้ไออาร์มมึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูพูดอะไรเนี่ยมึงได้ยินป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
วันตีนเขาไปเยอะนะวันนี้รับชะตากรรมแล้ว โอเคนะครับ มือแรกที่เราได้นะครับ ได้กินข้าวตอน บ่ายโมงครึ่ง นี่คือมือแรกนะครับ
ดูได้กัน
อ้าว ไม่กินกับกูเหรอ มา สัตว์แผลบเลย
ไม่แต่ได้เกาะ มึงอย่าเลอะเชียวนะ
ยังยิ้มเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือแบบสไตล์ประหยัดไงกินอาหารสีแดงนะ
โอฮาน่าไง
ตอนแรกดีหลังๆเหนียวเริ่มละเริ่มเหนียวละ
โอ้โห นี่เขาทักแชทมาบอกว่ายังไม่เลิก
นี่ คำสุดท้าย จะมีใครกินต่อจากกูไหม กินปะไม่เอาอ่ะ
กูไม่น่ากินอะไรจากปากมึงเลยที่ตั้งแต่กูเห็นในคลิปอะ
ไอ้ปลาขอจิ้มน้ำจิ้มถุงมึงหน่อยเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยอะไร
น้ำจิ้มถุงมึงน่าจิ้มว่ะ
จิ้มถุงเพื่อน
เนี่ยน้ำจิ้มกูแห้งแล้วเนี่ย
จิ้มถุงเพื่อนใหม่
ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อยเดี๋ยว หลังจากนี้กูจะไม่กินน้ำเปล่าใส่สีแดงแล้ว กูจะใครเขาเป็นคนริเริ่มวะ
มือมึงไงที่อ่ะ
เอาฮักตัวแดงไงมึงไม่เคยเห็นหรอทำไมรังเกียจกูเลยไงแต่กูว่าพ่นใส่หน้า กินอาหารสีแดงง่ายๆสไตล์คุณ ยายครับ เอาข้าวมันไก่เอาข้าวที่มีสีแดงไก่ที่มีสีแดงแตงกวาที่มีสีแดงเลือดที่มีสีแดง
ให้คุยกับแฟน
อืมคุยกับแฟน
ทำหน้าหล่อ
อืม
ทำหน้าหล่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาป้าทำไมไม่เป็นสีแดงอ่ะ
จะกินไม่กิน
กินครับกินกินนี่นะครับ
เฮ้ยแกเก่งเหรอ อันนี้ของแกเหรอ
ใช่ของผมเอง
กางเกงใน Man ชาย
อุ้ยป้าเก่งด้วยเนี่ยอ่านอังกฤษเก่งด้วยเนี่ย
รักติดบั๊กนี่ก็ของแกเหรอ
โห ใช่ของผมเอง
โอ้แกเก่งว่ะเฮ้ยอย่างนี้ต้องเชียร์ลูก
โอ้โหเชียร์ดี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 
ใช่
เดี๋ยวผมจะทำข้าวมันไก่เป็นสีแดงนะครับ
แล้วแก อ๋ออย่างนี้เหรอ
นี่นะครับ เป็นข้าวสีแดงไก่สีแดงน้ำสีแดงครบหมด กูจะทำอาหารสุดพิเศษ ให้พวกมึงกิน ป้าเขาใจดีนะครับเขาก็เลยให้ไก่ทาโกยากิมาแต่ไก่มันไม่แดง ป้าครับขอบคุณมากนะครับโอเค
ป้าเดี๋ยวล้างจานให้บอกงี้ ป้าขอบคุณครับผม
เนี่ยเอาใส่กล่องกลับไปฝากแฟนนะ
โอ้ มานี่ทำความเคารพหน่อยเร็ว
โอ้ยเหี้ย
ทำความเคารพหน่อยเร็ว
มันต้อง
3 2 1 ให้
ต่อ
โอเคนะครับก็มาถึงมื้อสุดท้ายแล้วนะครับนี่ สีแดงไหม เดี๋ยวจัดให้ดูคำโตๆนะครับ น้ำที่ผมกินนะครับก็เป็นน้ำมาล่านั่นก็หมายความว่าทุกอย่างที่อยู่ในหม้อก็คือสีแดง นี่เห็นไหมเต้าหู้สีอะไร แดง ร้อน ไอ ไอเลยดู เผ็ดจนสำลักไออ่ะ ของจริงอยู่แล้วรุ่นใหญ่เขากินเผ็ดกันอยู่แล้วไง เด็กๆเขาไม่กินเผ็ดกัน คนดูครับเห็นหมูไหมหมูในน้ำหม่าล่า ฟิน เผ็ดจนน้ำมูกไหลอ่ะ เด้งสู้ฟันกึบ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 
จะบ้าเหรอขึ้นทั้งสองอัน
โอ้ยดูน่ากินมาก
เฮ้ยพอแล้วฟุกอย่าให้มันทั่วบ้า
อยากกินเพื่อนๆมึงไง เมื่อวานกูทำ challenge ไงกินสีแดง1 วันทีนี้กูก็หลุดกระจายเลย อย่าไปกลัวเลยอย่าไปกลัวเลยกินดีกว่า มันก็กินได้นี่หว่า น้ำเปล่า บ้วนปาก